สถานีบางสะพานใหญ่นะครับ เราไปดูทางคู่กันครับ
สถานีรถไฟบางสะพานใหญ่ในนามการรถไฟแห่งประเทศไทย
ทางคู่เสร็จหมดแล้วนะครับ
ขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพขอบคุณครับ
ทางคู่เสร็จหมดแล้วนะครับ ช่วง ช่วงสถานีบางสะพานใหญ่นะครับ ตัวอาคารสถานีหลังใหม่ก็ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เดินทางแล้วนะครับ สถานีบางสะพานใหญ่นะครับ ประจวบคีรีขันธ์อีกแล้วครับ ยังไม่พ้นจังหวัดประจวบนะครับ อาคารหลังใหม่นะครับ อาคารหลังใหม่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ชานชาลาก็มีแต่เตาหม้อนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ นี่นะครับ ชานชาลา มีแต่เตาหม้อขึ้นมานะครับ ยังไม่วางคานเลยนะครับ นี่ก็เป็นด้านใต้ของบางสะพานใหญ่นะครับ มีสะพานด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ สะพานใหม่ที่สร้างคู่กันนะครับ เสร็จแล้วนะครับ แต่ระบบรางยังไม่มีการโรยหินนะครับ มีแต่วางหมอนคอนกรีตกับวางรางนะครับ แต่ยังไม่ได้อัดหินเข้าใต้หมอนคอนกรีตนะครับ ตอนนี้สะพานเสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ การปรับระดับรางยังไม่ได้เกิดขึ้นเลยนะครับ ที่บางสะพานใหญ่นะครับ ทางด้านใต้นะครับ สะพานคู่เลยนะครับ สะพานคู่เลยนะครับสำหรับบางสะพานใหญ่ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม ซับสไครบ์ สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนล ครับ